ว่าแต่ได้ ขายเทื่อหนึ่งนอกจากพัดพ่นมานี่เทื่อสอง
ครับ โอ้นี่ที่เทื่อสองติ
นี่เทื่อสอง
ตั้งแต่กี้ยางบ่ออกดีปานนี้
อยากบอกดีปานนี้
โอ้ออกอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่า
บ่ถึงปานนี้บ่ถึง
มีดละโปใหญ่จังซี่แม่นบ่พ่อ
บ่โผใหญ่จังซี่
โอ้ออกแต่ว่าหันบ่คักปานนี้ติ
บ่คักปานนี้
อีพ่อพ่นจังไดนี่ครับนี่บ่สู่ฟังแหน่พ่นแบบใดเอาแบบใดพ่นแบบใดนี่
เอาพ่นกับเฮาใส่กว้างกับพ่นลงจังซี่แล้ว
พ่นลงจังซี่เลย
เออ
โอ้พ่นน้ำหนามันติครับพ่อ
พ่นน้ำหนาแต่พี่แล้ว
โอ
ลงไป้เอาขึ้นไปพ่อ
จากน้ำยางบ่ค่อยออกแม่นบ่พ่อจากต้นยางที่มันหนาตายแม่นบ่พ่อยางกกๆนี่
มันน่าใจ
มันหนาตายเนาะครับจากต้นยางบ่ค่อยออกเนาะอีพ่อเอาปุ๋ยเข้ามาพ่นแล้วเนาะบัดนี้น้ำยาง มีดแล้วก็โป ละโลครับ โปใหญ่ครับนี่บ่เป็นโปน้อยครับโอ้สุดยอด
สองมีดนี่
สองมีด
สอง
โอ้ คักอยู่บ่พ่อปุ๋ยน้ำอันนี้
คักอยู่เด้
คักอยู่เด้เนาะ
ครับ
ว่ามันคักคะแนนเต็มร้อยให้เท่าใดพ่อ
ก็ให้ร้อยตัว
ให้ร้อยไปเลยเนาะพ่อโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับผู้ใดมีความคิดเห็นจังไดนะครับ มีความคิดเห็นจังไดหรือสงสัยอีหยังนะครับเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่านเดี๋ยวผมจะตอบให้ครับ